สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ในช่องนี้ก็จะมีแต่เฮลิคอปเตอร์นะครับเครื่องบินปีกนะครับที่ หลายๆคนโปรดปรานอยากจะเข้ามาเล่นนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็คือเป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันหยุดพักผ่อน กับงานลูกค้า Devil 380 นะครับ สีแดง แดงเหลืองนะครับของลูกค้า อันนี้ก็มาพร้อมกับวิทยุนะครับ เป็น Radio Link AT9S นะครับ ลำนี้ก็จะเป็นกล่อง H1 นะครับ ใช้เป็นกล่อง H1 ในการควบคุมนะครับ ตอนแรกลูกค้าเนี่ย จะใช้เป็นกล่อง K-bar เล่นนะฮะ นะครับ แต่ทีนี้ก็คือว่ากลัวจะบินไม่ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าเป็นมือใหม่ ก็เลยโทรมาเปลี่ยนแปลงกลางอากาศนะครับ ว่าจะใช้เป็น กล่อง H1 นะครับ ตัวนี้ ส่วนทางด้านตรงนี้ก็คือกล่อง ของ วิทยุ Radio Link AT9S Pro นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Devil 380 ลำนี้นะครับ ก็จะเป็น สีเหลืองแดง ลำนี้ชุดไฟจะมาวันนี้แหละนะครับ ก็จะมี servo ยก pitch speed แล้วก็ servo กันหาง นะครับ ส่วนมอเตอร์ก็มีแล้วนะครับ ตัวนี้ เป็น 1,000 kV นะครับ 1,000 kV นะครับ ครับ ช่วงนี้เราก็มาอยู่กับในช่วงของแกะกล่องฮอลูกค้านะครับ
แกะกล่องฮอลูกค้า
นี่ครับวันนี้ก็จะเป็น canopy นะครับ canopy สีเหลืองแดงนะครับลำนี้ แล้วก็ มาดูบูมนะครับ บูมก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ คือลำนี้จะเป็นสีเหลืองแดงลำนี้หายากนะ สีแบบนี้นะครับ เป็นสีที่ผมบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวไปประกอบกันเลยนะครับ กับ Devil 380 สีเหลืองแดงนะครับลำนี้ ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ กับเจ้าตัว Devil สีแดงเหลือง นะครับ แต่ก็จะเหลือในส่วนของขาสกีนะครับ จะเป็นขาสกีของ Goblin นะครับ เป็นโหลดเตี้ยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาใส่อีกทีหนึ่งนะครับ ชุดหางหลังก็ กับใบหางสีแดงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือชุดไฟนะครับ ก็จะเหลือชุดไฟ เซอร์โวยกพีซ กล่อง H1 นี่ครับ ยังไม่ได้แกะกล่องนะครับ มอเตอร์ลงแล้วนะครับ มอเตอร์ลงไปแล้ว เซอร์โวกันหางก็ยังไม่ได้ใส่ นะครับ speed control ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็เป็น ตอนนี้เป็นลำเปล่าพร้อมมอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาในส่วนของขาสกีนะครับ ก็ เป็นขาสกีของ Goblin นะครับ เป็นของ Goblin เป็นแบบโหลดเตี้ยนะครับ ขาสกีตัวนี้จะเป็น ขาสกี แบบ ปีเป็นอลูอยู่ตรงส่วนตรงด้านท้ายนะครับ แล้วก็เป็นพลาสติกตรงส่วนของด้านหน้านะครับ ก็เพิ่งมานะครับกับขาสกีตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตรงส่วนของสกีนะครับ เป็นคาร์บอน เป็นแผ่นคาร์บอนนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ เอาไว้ติดตรง ขาสกีนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เป็น สีนี้ให้นะครับ เพราะว่าจะได้ match กับตัวฮอที่เป็นสีเหลืองนะครับ ก็เริ่มประกอบกันได้เลยนะครับ
อันดับแรกก็ถอดขาสกีแบบเป็นตีนเป็ดออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวแท่งอลูตัวนี้มาใส่ก่อน เวลาเราใส่แล้วก็ให้มันโน้มไปข้างหน้าหน่อยนะครับ ใส่แล้วจะดูสวยงามมากๆเลยนะครับกับขาสกีของ Goblin นะครับแต่ขาสกีของ 380 แบบเดิมๆของมันก็จะเป็นแบบยกสูงนะครับที่เพื่อนๆเห็นใน คลิปบางคลิปของผมที่ผมลงไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นขาสกีตัวนี้ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือใครสนใจนะครับจะใส่เป็นแบบว่าโหลดเตี้ยก็สั่งกับผมได้นะครับมี ตอนนี้ข้างหน้าเราก็ถอด น็อตตัวนี้ออกมานะครับ พอเวลาเราใส่ขาสกีเราก็ถอด หงายท้องแล้วก็จับพอหงายท้องจะได้ใส่ง่ายๆนะครับ ชิ้น นะครับก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ แล้วก็เอาน็อต ตัวยาวนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับก็เราก็เอา ขาสกีมาใส่ได้เลยนะครับ ตัวที่เป็นคาร์บอนตัวนี้นะครับ ใส่ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้แหวนที่ให้มาด้วยนะครับลอง แหวนก็ให้มาแค่2ตัวนะครับเอาไว้ใส่ตัวหลังแต่ตัวหน้าไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นน็อตตัวหน้านะครับ ก็ใส่เข้าไปตามรูนะครับ เหลืออีกข้างหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น
เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในเรื่องของการใส่ ขาสกี นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะใส่สติกเกอร์นะครับ เป็นลายของมันนะครับ
จะได้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ สติ๊กเกอร์จะให้มาหลายชุดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกับขาสกีของ Goblin นะครับ ก็สวยงามกันไปเลยนะครับกับ Devil 380 ลำนี้นะครับเดี๋ยวจะลองใส่ canopy ที
เดี๋ยวจะใส่ canopy เรียบร้อยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ กับ Devil 380 ขาตะกี้ก๊อบบินนะครับ ครับก็สิ้นสุดในการประกอบ Devil 380 แล้วครับสำหรับในวันนี้นะครับ ในส่วนของ ชุดไฟนะครับ ก็ คงจะต้องรอในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ชุดไฟยังไม่มานะครับ แต่ตอนนี้ก็คือผมติดกล่อง H1 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดกล่อง H1 ตอนนี้ที่ชุดไฟที่มีลงอยู่ก็คือก็จะมีกล่อง H1 GPS นะครับ มอเตอร์ ส่วนทางด้าน servo ยกพี servo กันหางนะครับ แล้วก็ Speed Control ยังไม่มานะครับ ก็คงจะต้องเป็นคลิปหน้าแล้วนะครับ ก็คือก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ หรือกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องพลาด กับ Devil 380 สีเหลือง ลำนี้นะครับ ในคลิปหน้าบินเป็นแบบ GPS นะครับ สำหรับลำนี้ 380 เสร็จสิ้นในเรื่องของการประกอบนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นลงชุดไฟแล้วก็การเซตนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับเจ้าตัว Devil 380 สีเหลืองแดงนะครับลำนี้นะครับ ก็ สวัสดีครับ